ดังปุ๊ดเลย นี่ มันจะเอาไหม เอาไว้เรา รอ ใหญ่ๆ เดี๋ยวค่อยไป เกือบเน่าแล้ว ทุกคนถ้าเก็บเมื่อวานนะกำลังดีอ่ะ ทุกคนเราจะเอาจอกแหนไปใส่กบนะคะ
អញថាធ្លាក់ទឹករ៉េថាធ្លាក់ទឹករ៉េไม่ចោះលើតោះទៅយកបានផ្សេង
ต้องเอาไม้
ก็รู้ไม่ต้องអញថាអញខ្លាចណែវានងរអេលនេះរអេលទៅនងគឿនេះហើយបានរអេលអុយទេ
โอ้ยชวนชม โอ้ยชวนชม ชมชวนชวนชม วันนี้เราจะได้ไปทำงานไหมน่า เห็นชวนชมแล้วน่าสงสารสงสัยจะได้อยู่ ถอนหญ้าชวนชม ดูดู หญ้าเต็มเลยอ่ะ อุ้ยดอกนี้สวย เพชรบ้านนา เอวคอดเราต้องตัดออกนะทุกคน เนี่ย ต้องตัด อ้วนชา เน่าไหมเนี่ย อุ้ยเน่าอ่ะ อันนี้เป็นไม้แบบรากแก้ว โดนฝนทำไมมันช้ำหมดแบบนี้ โหระพา โหระพาในบ่อซีเมนต์เราปลูก อะไรนะ มะ ฝรั่งไส้แดงของเพื่อนนกให้มานะคะ หน้าฝนก็โอ้โหหญ้าเต็มเลยเนาะ ดูสิ ฝนตก เละตุ้มเป๊ะเลย ฮะ เอาไปหมดเลย
เอาไปทำไมพวกจะเอานี่ไป
เราไปดู พ่อนะเขา เมื่อวาน อะไรนะ เมื่อวาน ซื้อกบมาปล่อย เดี๋ยว เทนี้ก่อน อันนี้เป็นเชื้อเห็ดที่เมื่อวานพ่อนะเขาไปเก็บมา เขาเก็บเห็ดโคนมานะคะ เราเอาเชื้อมาไว้ตรงนี้ เผื่อว่า จะได้มีเห็ดออกตรงนี้ไหมไม่รู้ ไว้ตรงนี้ ไปดูกบ กบไว้ฝั่งนู้นเหรอ นู้นปลา ฝั่งนู้นเป็นปลาดุก โอ้ ปลาอะไรอยู่กลางสระ ปลาซิวเหรอ หรือลูกปลาช่อน ฮะพ่อนะ นี่กบน้อยๆกบอบอบ ปีนี้จะได้กินไหม ได้กินไหมได้กินสิ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเลี้ยงกบ ไป เดี๋ยวเราไปหาดู เห็ด เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน พ่อตัดอันนี้ทิ้งไป ไอ อะไรนะ นั่นน่ะ ดอกแคน่ะตัดให้มันเตี้ย ดอกแคสูงสูงเก็บไม่ได้ โอ้นี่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  คิดว่าวันนี้คงไม่ได้ไปไหน <laughs> คงจะพร่ำอยู่กับชวนชม นี่ ชวนชมของเรา นี่ฝั่งนี้ ดอกก็ร่วงหมดแล้ว ฝรั่งก็ห่อไม่หมด เอ้าเน่า เห็นไหมไม่ยอมห่อ ห่อไม่หมดเน่าหมดเลย โอ้เน่าทิ้งหมดเลย เก็บทิ้งแล้วก็เก็บไว้แถวนี้ เก็บฝรั่ง ฝรั่งลูก ฝรั่งขี้นกค่ะทุกคน เราซื้อฝรั่งไส้แดงไส้แดงเหมือนกันนะ นี่ก็ไส้แดงนะขี้นกอะ เจ้าของเขาไม่ได้โกหกนะ เดี๋ยวค่อยมาถอนหญ้านะคะเดี๋ยวเราไปหาเห็ดก่อนเนาะ ทุกคนคะและแล้วเราก็เจอเห็ดแล้ว นี่ทุกคน เจอไหม ชึบ นี่ค่ะทุกคน อุ้ยมันกำลังขึ้นอีก ทุกคนมันกำลังขึ้นเราจะเก็บเลยเหรอ นี่ โอ้ย เดี๋ยวปิดไว้ปิดไว้จอมปลวก ขออนุญาตเก็บเห็ดนะคะ ดังปุ๊ดเลย นี่ คนตรงนี้เขากำลังขึ้นนะ เราจะเอาไหม โอ้ยเรา นี่ ทุกคนเห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรนะเห็ดดิน เห็ดโค ตรงนี้เป็นที่นี่ทุกคน เห็ดดิน รอบนี้โชคดีมาเจอเห็ดดินตอนที่แบบ เขายังแบบไม่แก่จัดเนาะ ปกติมาแบบโอ้โหมีแต่ใหญ่ๆแล้วอ่ะ ใหญ่ๆคือเท่าฝ่ามือเลยนะ นี่กำลังออก เดี๋ยวค่อยไป อะไรอะ ไปตัดขา ทุกคนพอนะไปถึงนู่นนะ ไปเก็บบวบกันต่อได้เห็ดนิดเดียว เสียดายตรงนี้เนาะมีเห็ด แต่ว่า ทลายโพนไปแล้ว เห็ดก็ทลายไปด้วย มลายหายไป แอบดูสิเผื่อมีเห็ดออก เขาฉีดยานะรีบเพ่นดีกว่า เดินไป อันเล็กเอาไหม ตรงนี้ ทุกคนฟักทองนี้เหนียวมากเลยอะ อร่อยมาก นี่เห็ดอะไร เห็ดอะไรนะ ทุกคนเจออีกแล้ว อุ้ยมันเน่าไปดอกหนึ่งอะ อุ้ยเน่า อุ้ยเน่าเต็มเลย เหลือดอกเดียวค่ะ นี่ เกือบเน่าแล้ว ทุกคนถ้าเก็บเมื่อวานนะกำลังดีอะ เน่าก็ เกือบเน่า นู่นอีก นี่ทุกคน ทุกคนเจออีกแล้ว นี่ ถ้าเก็บเมื่อวานนะทุกคน กำลังดีเลยอ่ะ เสียดาย อู้ตัดไม่ค่อยสูง ต้องตัดสูงกว่านี้เนาะ ไม่ต้องตัดเตี้ยกว่านี้ นี่ วันนี้เราได้กินอะไรนะ ปลานึ่ง เด็ดยอดผักค่ะทุกคน ผักดอกแคเราเอายอดไปนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปคัดอีกทีนะคะ เด็ดก่อน ตรงนี้ร้อน